กราบงามๆท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องของผม วันนี้มีคนเข้ามาถามผมนะครับว่าจักรเย็บผ้า น็อตโรตารี่นะครับล็อกโรตารี่บางตัวมันก็มีสามตัวหรือมีสองตัว เขาบอกว่านะครับมันล็อกไม่อยู่นะครับ คือ สาเหตุที่ทำไมล็อกไม่อยู่นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับ ตอนก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาเช็คดูก่อนว่า เช็คดูหัวน็อตเรานะครับ เช็คดูหัวน็อตในอ ของโรตารี่นะครับ ว่ามัน มีเบี้ยวบิดสึกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม นะครับ เข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมไขตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ ว่าสาเหตุมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่ วันนี้จากตัวที่เอามาทำให้ดูก็ไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกครับ เพราะว่าตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามา สอนท่านผู้ชมนะครับ มาชี้แนะนะครับอย่าว่าสอนเลยนะครับ มีน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวที่ล็อกโรตารี่นี่นี่ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ เห็นไหม ท่านผู้ชม น็อตตัวนี้นะครับน็อตล็อกโรตารี่ที่บางท่านเขาบอกผมว่าล็อกไม่อยู่ ทำไมมันถึงล็อกไม่อยู่ครับ กล้องจะสั่นนะกล้อง กล้องสั่นอีกแล้ว ชัดหรือเปล่านะ เรามาดูหัวนะครับ หัวน็อตถ้าหัวดีๆอย่างนี้ส่วนมากมันจะล็อกอยู่อยู่นะครับ บางทีมันอาจจะเป็นน็อตที่เราไปซื้อจากนะครับ มือสองมา อาจจะ หัวน็อตตรงนี้ เขาอาจจะหาน็อตตัวใหม่มาใส่หรือน็อตมันร่วง เขาไปเอาน็อตตัวอื่นมาใส่ พอเอาน็อตตัวอื่นมาใส่ มันอาจจะขันไม่ถึงหรือ มัน แบบว่ายังไงล่ะมันไม่ลงตัวนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เรานะครับดูหลังจากที่เราดูตรงนี้แล้วนะครับ ตรงที่เราเข้าไปเช็คอีกข้างในนะครับ มันก็มีอีกนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับกล้องไปให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่นะ ดูเฟืองนะครับเฟืองที่ เราตอนแรกเราดูเฟืองน็อตตัวนี้ด้วยว่าน็อตตัวนี้มันมีการหลวมไหม นะครับ น็อตตัวนี้หลวมไหม แล้วก็น็อตตัวบนด้วยนะครับ น็อตตัวบนก็ มันมีช่องเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องเปิดดำๆนี้เป็นยางนี่ครับดึงออกมาได้นะครับดันดันดันก็ออกแล้วนะครับ ดันจากข้างฝั่งนี้ก็ได้นะครับเอาไขควงแหย่เข้าไปดันออกมาเพื่อส่องดู ว่า น็อตตัวอยู่ข้างในนะครับ น็อตตัวที่ล็อกเฟืองตัวนี้นะครับ มันก็ล็อกสองตัว ว่ามันขันแน่นหรือเปล่ามันมันหลวมหรือเปล่านะครับนี่ดูสองตัวนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีน็อตชุดเฟืองข้างในนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมาแกะตรงนี้เข้าไปดูนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ หลังจากที่นะครับขันน็อตตัวนี้ออกเราก็ดึงออกมาเลยนะครับ ถ้าเป็นจักรพวกนี้มันจะมีประเก็นกันน้ำมันอยู่นะครับ อันนี้มันก็ฉีกแตกเพราะว่าเป็นจักรมือสองมานะครับ ตรง ชุดนี้นะครับชุดเฟืองตัวที่ผมจะ ชี้ให้ดูนะครับนี่ นี่น็อตพวกนี้นะครับมันสึกไหม น็อตตัวนี้ด้วยนะมันมันหลวมไหมอันนี้มันหลวมไหม เราไล่ขันนะครับชุดอ่าเห็นไหมมันจะมีน็อตอยู่นะครับ ข้างตัวล่างก็มีสองตัวนะครับเฟืองตัวนี้ เฟืองตัวนี้ก็มีสองตัว ตัวนี้ก็มีสองตัวนะครับเราดูว่ามัน แบบว่ามันหลวมไหมว่าน็อตพวกนี้มันหลวมไหมนี่นี่นี่ น็อตพวกนี้หลวมไหม หนึ่งตัวสองตัวนี่ก็หนึ่งตัวสองตัวข้างบนไหมข้างบน บนนะครับบนบน นะครับ ถ้าชุดนี้หลวมนะครับ มันเวลาเราเย็บไปไปเจอ อ่า ไป เข็มไปหักไปชนโรตารี่เคลื่อนที่ว่าล็อกไม่อยู่นี่ต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับค่อยจะไป มันก็ต้องดูนะครับต้องประมาณดูรวมๆนะครับไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วก็อาจจะเอาไปแก้ไขได้นะครับ คลิปนี้ก็มาบอกแบบสั้นๆนะครับไม่ยาวนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม
กดซับให้กูด้วย